Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
เดี๋ยวเราพบรายการของโจนทีวีวันนี้เราเกม อะไรนะ
ไททันนะครับ
Attack On Titan
ก็มีคนมาขอหลายคนว่ามาให้ถ่ายแต่ว่าสนุก ใช่ไหมเจมส์
ร้อนปากเลยตอนเนี้ยกินเตี๋ยวเรือ
ใช่ไหมเจมส์มีคนมาขอถ่ายเยอะเนาะ
2-3 คนได้
ก็ไม่ค่อยเยอะมากก็นี่คือ part ที่3นะเปลี่ยนด่านแล้วด่านนู้นล้มเหลวเกินที่ค้านทำแล้ว
ด่านนั้นน่ะยาก เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนไม่ต้อง
เดี๋ยวต้อง การตอนแรกแล้วจากการตอนแรกแล้วโอ้โหฝีมือลดไปเยอะเลย วิยืด โอ้ยทำแล้ว
โอเคแล้ว
เอ้ย
ตายหนึ่ง
เฮ้ย
อัดไปช่วยแล้วเฮ้ยอัดออกก่อน
วิปริตวิปริต โอ้ยโดนจับโอ้ย ต้องฟันปลามันเว้ย โอ้ยกินพี่ไม่ถูกน้อง
เฮ้ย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  โดนจับ โดนลุม ดูกูดิ ตายวุ้นโดนลุม
คุณเจนดูผมให้เล่นนะครับหยุด บินขึ้นไปหมดแล้วครับนี่เป็นการหนีแบบครั้งใหญ่นะครับ
เฮ้ยอย่าสู้ตรงนั้นออกเลย
ไม่ออกเว้ย
ออกจากตรงนั้นไม่ใช่ออกเกม
ไม่ออก
ไปเข้าไปตายแล้วไป
วิปริตเหรอวิปริตนะใช่ไหม
เมื่อกี้เล่นหนีวิปริตแล้วไปเข้ามือตัวนู้นพอดีเลย
วิปริตใช่ไหม
วันนี้ได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือ
เฮ้ย โอ้ เห็นโลกข้างนอกเลย ชึบ
อร่อย
เอ้ย
เส้นเหนียวนุ่ม
แม่งทำจริงได้แล้วตอนนี้
ฮะ
ทำจริงได้แล้วตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ยังอร่อย
ฝีมือพี่ยังไม่ลดนะครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย
ตอนนี้ขอขอบคุณก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะ ทำให้ผมมีชีวิตรอด ไม่ได้กินข้าว
เอาครับบิน โอ้ยจับหัวจับหัวจับอะไรน้อง
อร่อย
เฮ้ยโอ้โห ไปไม่ได้โดนโอ้ยจิ้มจิ้มจิ้ม
ตายนานแล้วครับ
งำโอ้โหแม่ง
เดี๋ยวเอาจริงรอบนั้นยังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
เจมเล่นอะไรอ่ะเจม
มาเอาจริงนะ
บินจิ้ว
เฮ้ย
ชิป Attack On Titan
เฮ้ยตัวคาน
เจมออกมาเจมออกมา
ตัวคานชิบหายแล้วอัดออกก่อนดู ตัวคาน
เองแหละออกมาเองแหละออกมา
นู้นฝั่งนู้นเห็นอะไรไหม
เออตัวคานนี่จัดการยังไงวะ
ต้องแบ่งร่างมันไททันตอนนั้นหนีออกจากจุดนั้นก่อน ย้าย ยังไม่ได้ร่างไททัน
เฮ้ยเจมส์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 โดนตัวคาน
อย่าไปยุ่งกับมัน
บินหนีแล้วนี่ มันกำลังจะตามมาเจมส์เจมส์อยู่ไหน
นี่มาอุ้ยโดนมันงับยังไม่ตายนะฮะ
เจมส์อยู่ไหน
ตรงนี้ <laughs> ส่งสัญญาณอยู่เนี่ย อะไรมันเนี่ย
เฮ้ยเจมส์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 
มันอยู่ทางไหนวะ
นี่อยู่หลังนี้
ลูกข้ามรั้ว ข้ามรั้วแบบโป
นี่ออกมาทำยังวะ
วิ
ส่งสัญญาณแบบดิจิตอลครับซื้อ
ธีไปต่อไปนะบินไปเลย
เฮ้ยบินยังไงวะ
ก็เกี่ยวเฮ้ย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 
โดนเลยอะ
เกือบตาย นี่
มายำนินจาครับเฮ้ย บินทิ้งเจมกลัวตัวนี้
ไม่เมื่อกี้เกือบไปอยู่ในปากมันอยู่
เดี๋ยวเล่นให้ดูตัวนี้ ตาย
วัดเทพนะฮะ เล่นกากอยู่ มันมือตอนนี้ อร่อยฮะ ก๋วยเตี๋ยว
เอ้ยเจมส์อูเจมส์โอ้
อะไรอยู่ไหน
โอ้ยช่วยด้วยเอาส่งสัญญาณอยู่
เจอแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะคุณเจมส์คุณเจมส์อะไรอ่ะเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้เบรกไม่ทันครับโดนจับไหมครับโดนจับไหมครับ
ตาย
เบรก ปึ๊บ
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือผู้น่าสงสาร
อืม
รู้สึกเหมือนจะเก่งขึ้นนะเนี่ย
ใคร เฮ้ย
คุณอาจจะเก่งขึ้นนะตอนนี้คุณอาจเก่งขึ้นนะ
โอ้ โอ้ยบิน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 สิบินสิโอ้โห จบกัน คุณเจมส์ทำไมคุณเจมส์ได้แบบนี้อ่ะคุณเจมส์กากเกินไปแล้วคุณเจมส์
ก๋วยเตี๋ยวเรือมันร้อน
บินแบบดิจิตอลเร็วสุดแบบเบี่ยงอะชิ
เขาบินแบบนี้ เคยเห็นเปล่า
ไหนคุณเจมส์วะ
ทำไมมันอยู่แบบเป็นกลุ่มมันยังวะ ไททันฉลาดขึ้นนะเนี่ยอยู่กันเป็นกลุ่ม
เกมอยู่ไหนวะอ๋อเห็นละ
ทำไมมันอยู่กันเป็นกลุ่มวะ
มากลัวเหรอ
ไม่กลัวเฮ้ยวิ่งมาแล้วนะเฮ้ยวิ่งมาแล้วนั่นหนึ่งตัว อ้าบเอามาก่อน ไม่ชอบที่แคบๆไอ้หนู
เฮ้ยจืดเกมได้ทีแล้วเอา
<laughs> ตายอีกแล้วนะ
นึกว่าได้ทีแล้วซะอีก วิปริตเหรอวิปริตเหรอ
ไม่กดเอาตัวเฮดตายมัน
เอาหายไปไหนอะ
มัน อันนี้จะชนะไหมเนี่ย
คุณเกมอ่ะเล่นคือแบบว่าโอ้สุดยอดเกิน เฮ้ย
อร่อย น้ำ ต้องเติมต้องเติม
ส่งสัญญาณแบบดิจิตอล สัญญาณสวยไหมคุณเกมโอ้สุดยอด
เห็นแล้ว
ไหนไหน คุณคือใครชืด โอ้โหโอ้โหโอ้ชนะไหมครับโอ้โหโอ้ยโอ้โห โอ้
ร้อนนะว่ะ
เฮ้ย
พัดลมยังเข้ามาอีกไหมเนี่ย
เอาไอ้นี่เสือกได้หนึ่งตัว
พัดลมเข้ามาอีกไหมเนี่ย
ไม่เข้าละ10 ไป3เหมือนเกม
โอเค ช่างมันเนาะ ตอนนี้ผมยังไม่ว่างนะ กินก๋วยเตี๋ยว
เกมมันดีๆหน่อยดา
เนี่ยเล่นดีอะเนี่ย เล่นดีอะเนี่ย
โอ้ยมาถึงเจอตัวนี้เลย ชืด
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วโอ้มันผลัก มันทุบแล้วไปดันแล้วไปโดนตัวเนี้ยไปโดน
แล้วยังไม่ตายทีเบอร์
แล้วไปโดนมือตัวเนี้ยเราตาย
เอ้า
แล้วไปทุบฝั่งนู้นไอ้ตัวนู้นทุบแล้วเดนนั้นไปโดนหลังมันแล้วมันจับ
เย็ดเย็ด
ไม่ทันได้ทำอะไรเลย
ตายไหมครับโอ้
มาเอาจริงนะมาเอาจริงนะรอบนี้
คอนโทรลทีวีได้พัฒนามาถึงไหนแล้ววะ นานแล้วเนาะพัฒนา
เอาจริงแล้วมาไหนไหนไหนอยู่ไหน
เป็นการพัฒนาอย่างยิ่งใหญ่ใช่ไหมคุณเจมส์
พัฒนาตรงไหนอะตายตลอด
<laughs> ก็หยุดถ่ายไปหลายวันเหมือนกันเนาะเจมส์เนาะ แม่ง ไปแล้วครับ
คุณนัดเขาไม่เข้าคิวนะ รอ ทุบมันเลย โอเคโอ้คุณอัดลวดเลยนะฆ่าลวดเลยผมข้ามหนึ่งตัว
ไม่เป็นไร
ตามไง
เมื่อกี้ผมคือเละไปหัดฝีมือมาแล้วไง
คุณไม่ฮะ
ติดอยู่ติดอยู่โอ้ติดอยู่เฮ้ยเจมติดติด
เขาเล่นแบบนี้เขาเล่นแบบนี้362เขาเล่นแบบนี้รู้จักเปล่า เขาเล่นแบบนี้
เอ้ย เจมโดนจับแล้วเจมโดนจับแล้วเจมโอ้ยโดนฟันมือได้ฮะ
นู่ดูแต้มดูแต้มดูแต้มด้านล่าง
ทำไม
300 600
เขาไม่ได้เยอะกว่าเราวะ
คนมันเซียนอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้เปล่า
บอกแล้วถ้าไม่ได้โปขั้นเตียดิ
เปลี่ยนไปมีกด R ไหมวะ ปึ๊บ ไอ้มีข่าวกว่าเดิมนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกเหมือนจะมีตัวคัน
ไหนวะ
อัดตัวคันอยู่ฝั่งนู้น อ๋อ
เยส
อัดวิ่งก่อน
เจอวิปริตเจอวิปริต เฮ้ยยืดโอ้โห
เดี๋ยวเก็บไม้ตัว
เดี๋ยวคุณเจมเล่นครับเดี๋ยวคุณเจมเล่น
เพื่อนเลยอยู่เนี่ยเพื่อนเลยอยู่เนี่ยก็จะปะ
คุณเจมวิปริตมาแล้วคุณเจมวิปริตมาแล้ววิปริต
อะไรพวกตุ๊ด
เจม โอ้โห หลังเจมหลังระวังหลัง
เสียวตัวเนี้ยนะ
กดเลยเจมกด ช้าไป
รู้จักคุณเยี่ยมน้อยไปแล้วฮะ
เอ้ย
เอาติด
โอ้
อะไรวะเนี่ย
ก็ไม่ทะลุได้วะ
คนมันเสียนะ เฮ้ยได้เสียง นี่ น้องๆแอบในซ่องลืบนะ ชึบ
ไม่มีไปเลยเจมไม่มีไม่มี
8ตัวหมานะ28ตัว
ไม่มีไม่มี
ไม่มีจริงอ่ะ
แต่นี้ไม่มี มาแล้วไงเอาเลยเจมเอาเลยครับโอ้โหโอ้โหตีตีตีทำนั้นแหละเจม
อะไร
เจมมันนั้นแหละเจม
เอาต่อยไม่โดน เอาอะไรวะนะวุดหลายรอบแล้วนะเนี่ย
เหมือนนั้นแหละเจมแบบนั้นแหละ
เอา
เตะดิเตะ
ชกลม
เตะดิเจมเตะดิเจมเตะดิ แบบนั้นแหละเจม โดดเจมโดดโดดดูดิโดดโดดโดด
เดี๋ยว
อุ้ย
ไม่ทันนะฮะ
ทำไมวะ
ไอ้นั้นพลังหมดแล้ว
โอ้ไททันร่างคุณเจมร่างไททันคุณเจมต้องมาแล้วนะครับโอ้โหสุดยอด
โอ้เร็วเนี่ย
เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงเลยเนี่ย
เป็นไงวะ
เฮ้ยกินเดี๋ยวกินเลือดหมูกัน
เจม หลัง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 
เดี๋ยว เติมพลังเลย อะไรวะเนี่ย อะไร เดินมาทำไม ก็สั่งให้เดิน ก็สั่งให้เดินให้หนู เอา ชิปเลยนะ ใครสั่งใครสอนใครสั่งใครสอนนะใครสั่งใครสอนแบบนี้ ไม่ดีแล้วนะ
เจ็บเจ็บปึ๊บโอ้ไปแล้วครับหนึ่งตัว
มาดีมาดีมาดี พวกลูกตุ๊ด พวกลูกตุ๊ดนะ
เอ้ยไปแล้วหนึ่งตัว
แมทไปฮะ
เอายิงยิงครับคุณเจมส์ยิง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  เฟสเฟ่
เฮ้ย
เฟสเฟ่แต่กับบอยแบนด์
ไม่เฟสฟี่แล้วโดนกระตืบแล้วตอนนี้
เป็นกระเตอร์แต่กับบอยแบนด์
ฮึบ
โอ้โห
โดนทืบแบบ
เอาเจมส์เอาเจมส์ผ่านนั้นแหละ
มาหนึ่งหนึ่งไอ้หนูมาหนึ่งหนึ่ง ออกมาหนึ่งหนึ่ง
ยังไม่มีวิปริตอะไรเลยเฮ้ยตอนนี้แค่บังไปดูไว้อยู่
ดูไว้นะ
เอาแล้วครับโอ้โหโอ้โหปุ๊บ เจมส์หลังขึ้นเลยไม่ต้องเล็งอยู่โอ้โหเล็งทำไมวะ ขึ้นเลยไม่ต้องเล็งแล้ว
ต้องเล็งไว้ต้องเล็งต้องเล็งเวลามันเลี้ยว มันก็จะได้ตรงไงหนู เวลามันเลี้ยวจะได้ตรง
หาที่อยู่เดี๋ยวหานั้นอยู่ ไม่มี
แต่บ้านนี้ไม่เอานะฮะ ไม่หนัดที่แคบๆ
แล้วพลังไททันมายัง
ได้แล้วนี่ว่ะ อะไรพวกลูกตุ๊ด ลูกตุ๊ด เอ้าต่อยวืดต่อยวืดเหรอ ต่อยวืด เอ้า อะไรอะไรพวกลูกตุ๊ดนะ ลูกตุ๊ด ลูกตุ๊ดเตะเตะ เตะเอาเตะ
เจมส์เดี๋ยวพลังไททันหมดเร็วๆ
เตะดิ หาตัวคานคนเนี่ยหาตัวคานอยู่เนี่ย
อาเบะ
คุณจิมจะเล่นผ่านให้ดูนะ เอาหมดนะชิบหายแล้ว ฝั่งนี้ก็ ชิบหายแล้วชิบหายชิบหาย
หนีดิเจมส์หนีได้หนีรอดเจมส์ เดี๋ยวดูไว้อยู่มันตามมาเดี๋ยว
รอด
อย่าไปทางอื่นเจมส์นะสู้กับตัวพวกนี้ ต้องสู้ก่อนต้องสู้ก่อน ชาร์จพลังให้เต็มก่อน
เฮ นี่ เฮ้ยเหลือ18ตัวเอง
ขอให้ผ่านนะเจมส์นะ
ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า
แม่งไอตัวค้าน่าจะไม่มีนะด่านนี้
มันมีอยู่เห็นอยู่เมื่อกี้ อยู่ไหนเนี่ย ไม่ไหวอ่ะต้อง
เจมส์อยู่ที่โล่งๆดิไปทางแคบ
บาซูก้า บาซูก้านะ
ๆนะตอนนั้นก่อนตอนนั้นฟ้าตอนนั้นเมื่อกี้เห็นยังเมื่อกี้
ไม่เห็นเจอตัวไหนวะ อ๋อเล่นตัวนู้นดีกว่าตัวน้ำตาล จรวดเอ้ยจรวด จรวด เอา <laughs> จรวดไปได้แค่นี้ เล่นตัวนี้ดีกว่า มันตัวเก่ง
ตอนนั้นมีผมดำอยู่เจมส์
โอเค ต้องดูให้ดีก่อนเว้ย เดินชมวิวก่อนไหนในไททันอยู่ไหนวะ นั่นอยู่ไหนวะ ต้องเล็งก่อนนะต้องเล็งต้องเล็ง มาพวกลูกตุ๊ดออกมา
ทางไททันอยู่ไหนเจมส์
ตัวนี้ไม่ทางแคบไม่ค่อยหนัดเลย
อย่า
อย่าลุยให้ทางแคบ อันตรายเกินเหตุ
แล้วพลังไททันเต็มยังนะ
เดี๋ยวยิดหนึ่งยิดเดียว
เจมส์อย่าเจมส์ โอ้โห
อย่าอะไรอย่า เออ
17ตัวแล้วถ้าตายนี่โอ้สุดยอดอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เจมส์ซิ่ง
ทางแคบไม่หนัดอ่ะ หนีก่อนดีกว่า
พลังไททันมายัง เจมส์แน่ใจเหรอ
จับ อะไรพวกตุ๊ดพวกตุ๊ดฮะเมื่อไหร่จะหยุดตุ๊ดเมื่อไหร่จะหยุดตุ๊ดเมื่อไหร่จะหยุดตุ๊ดกัน พวกลูกตุ๊ด เอา อะไรพวกลูกตุ๊ด อัปเปอร์คัทอัปเปอร์คัทไหนอยู่ไหนกันหมดนะอ๋อเนี่ยเฮ้ยนี่ตัวคันนี่ตัวเล็กแต่ว่า เห็นหรือยังเห็นหรือยังหนู
ตายไหมตายไหม
มันตัวเล็กอะเตะไม่โดน เฮ้ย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 อย่าเพิ่งตายดิ โดนมันฆ่าแน่แบบนี้ ชิบแล้วฮะ ชิบแล้วฮะ บินก่อน13 ตัว เป็นเรื่องมหัศจรรย์ของโลกนะ
ตัวเล็กให้ทำไงวะ
ไม่รู้ว่าต้องแบ่งร่างไททันอย่างเดียวเดี๋ยวกินหมู กินหมู
เฮ้ย เสียงอะไรวะเมื่อกี้
เสียงกินหมู เดี๋ยว บาซูก้า อยู่ไหนกันวะตกลง เห็นได้อยู่ฝั่งนู้น อยู่ฝั่งเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย เจอแล้วตัวหนึ่ง มาเลยพวกลูกตุ๊ด มาหนึ่งอะ ต้องเข้าไปแบบ เฮ้ยโอ้โหเป็นแฟนคลับนะเป็นแฟนคลับ แฟนคลับ แฟนคลับเหลืออีก12ตัว วัดดูทางกันด้วย
เล่นเฟซลืมเลย
ว่าแล้วครับได้ยินเสียงคิกคิกคิกอยู่ ทางนี้นี่มีแน่มีแน่ เดี๋ยวหาพวกเมื่อกี้ก่อน ไปไหนกันหมดวะ ไปไหนกันหมดนะอ่อน
ไปฆ่าพวกนู้นก่อน
เดี๋ยวล่อตัวลูกมาก่อนนะเล่น2ตัวไม่ไหวอะ
เอาตัวแม่ก่อนตัวแม่ก่อนตัวแม่
แม่
ตัวแม่มันหันหลังอยู่ตัวแม่มันหันหลังอยู่
เฮ้ยไม่อ่านแล้วตอนเนี้ยไม่อ่านแล้ว
เอา วิปริตซะด้วยมาเจมใกล้ถึงใกล้เจมมาถึงใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ไอ้ยัดเข้นายเหี้ยมาละ
ยกขึ้นมาหนูยกขึ้นมา ยกขึ้นมา หนูยกขึ้นมาโอเค เอา กดปิด อะไรวะเนี่ย เอาเข้าไปแล้วครับไปเข้าห้องทอกทอก
อีกรอบด้วย บรรลัยละ
ไปห้องใครวะเนี่ย โอ้ไปเข้าห้องใครไม่รู้
เจม
ต้องไปเข้าห้องใคร
เย็ด ไอ้กี่ตัวเจม
เฮ้ย พี่เหลือกี่ตัวแล้วเนี่ย
ตัวละ
เหลือกี่ตัวแล้ววะ เหลือ9นะ ภาชนะนี่คือปาฏิหาริย์ของโลก
เออจ้าจ้าจ้า
9ตัวก็นาน
ฮะ
9ตัวก็นาน ถ่ายไม่กี่นาทีแล้วเนี่ย19 นาทีนะต้องผ่านให้ได้แบบนี้ปิดไปก่อน ไม่ดูดีจงดีเจมละ
ฮะ
มา ทางนี้มีตัวเล็กอย่าเพิ่งไป ดูที่สูงๆมาดีกว่า อยู่ไหนวะ มันต้องโดดอยู่แถวนี้ อันไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง ไอ้พวกลูกตูด เฮ้ย no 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 พี่ครับร่างไททันผมยังไม่มาเลย
เจมวิ่งก่อน
ร่างไท
มามันใกล้เสร็จยังข้างไททันเสร็จยัง
หื
ข้างไททันใกล้เสร็จยัง
ไม่เสร็จดีเพิ่งได้ไปครึ่งอ่ะ
มาแล้วเจมมาแล้วเจม
เฮ้ยหนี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  ซอกลืบซอกลืบ
เดี๋ยวดูให้
ซอกลืบ บินบินบินสานต่อสานต่อสานต่อความฝัน โอเคครับเรียบร้อยฮะ ลองโดดมาสิฮะ9ตัวนี้อยู่ไหนไม่เห็นเลยสักตัวนะ
ต้องเป็นตัวที่เล็กต้องเป็นตัวที่เล็กแน่นอน
ชึบ แบบนั้นยาก เฮ้ยแล้ว มันอยู่ไหนล่ะ
ไอ้เหี้ย นานชิบหาย
ก็มันนานอยู่แล้วแบบนี้ เฮ้ยไททันมาแล้วไททัน
ไหนวะ
กระโดดไปสู่ความว่างนะ
เจมไปหามันก่อนไปหาโอ้โหแล้วไปรีบแปลงร่างไปถึงไหนวะ
หาแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย
กระโดดเลย ไปเลย
งั้นไงเห็นแล้ว แล้วมันเตะยังไงวะไอ้โดนเนี่ย เรียบร้อยนะที่
ไปยังอะ
ตายแล้วที่เหลือก็ไม่ต้องกลัวพวกลูกตุ๊ดกันทั้งนั้นเลย แล้วมันอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
นั่นนะ
อ๋อนี่ไงหนึ่งตัว คุณเป็นผู้โชคดีที่ได้รับ
คุณเจมลุยเดี่ยวนะครับเนี่ย นู้นเจมนู้น
ไหนวะ
นู้นอยู่ทางนู้น
ใครร้องเพลงเนี่ย
เป็นการร้องเพลงเพราะอย่างบี้เดอะสตาร์นะ
อย่างเพราะอย่างเพราะเฮ้ยแล้วอยู่ไหนวะ
นู้นทางนู้นไปหาทางนู้น ทางฝาผนังด้านโดด้านโด
เอาคุณผมยืนตรงนี้แล้วทางไหนอะ
หัน ด้านขวาด้านขวา
ขวาเนี่ย
เออ
อ๋อเรียกพวกเรียกพวก
เฟสเฟ่เอาเฟสเฟ่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนจับ
เจม
จบ ถ่ายมาทั้งชีวิต ขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เฟสเฟ่อย่างกับบอยแบนด์เย็ดเด้
ต่อกัน part 4นะ